มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยนะคะ เวลาได้ใบแจ้งหนี้ที่เป็นลักษณะที่ชื่อว่า Inkasso นะคะทำไมเขากำหนดระยะเวลาในการชำระเนี่ยสั้นจังทำไมไม่ให้เวลาแบบว่าถึง 30 วัน ตรงนี้นิวจะมาให้คำตอบนะคะ เรื่องของเรื่องเนี่ยคือทางบริษัทที่คุณเป็นลูกหนี้อยู่นะคะ เขาได้ทำการขายคุณให้กับบริษัท ทำบริษัทรับตามหนี้นะคะก็คือ Inkasso นั่นคือ step สุดท้ายแล้วค่ะ ในการที่จะให้คุณนะคะแจ้งให้คุณ ชำระหนี้ทั้งหมด ทั้งดอกเบี้ยยอดรวมทั้งหมดนะคะ ภายใน 5 วัน 10 วัน 15 วันส่วนมากเขาจะให้เต็มที่ถ้าเกิดนิวจำไม่ผิดนะคะ เพียงแค่ 15 วันเท่านั้น เพราะอะไรเพราะเขาไม่สนค่ะเขาทำหน้าที่เหมือนว่าเขาได้รับเงินค่าจ้างจากบริษัทที่เขาเป็นเจ้าหนี้ของเราโดยตรงนะคะ ขายทอดมาให้เขาทำหน้าที่ตามหนี้ให้คุณชำระยอดเต็มทั้งหมด สังเกตนะคะ เวลาคุณโทรไปคุยน่ะจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งไม่ใช่บริษัทที่คุณกู้เงินอยู่ แต่เป็นบริษัทของ Inkasso โดยตรงก็คือเขาให้คุณเจรจาในการชำระหนี้ทั้งหมดไม่มีการประนอมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งขึ้นอยู่กับกฎ ข้อระเบียบเงื่อนไขของแต่ละบริษัทของ Inkasso นั้นๆนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่มีการเจรจาเขาต้องการให้คุณชำระภายใน 15 วัน 10 วันก็ว่าไปเนาะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชำระในยอดที่เขากำหนดภายในวันที่เขากำหนดนะคะเขาก็จะทำการส่งคุณเข้าระบบติดแบ็คลิสต์ค่ะ ก็คือ Kronofogden นะคะอุ้ยพูดผิด Kronofogden ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Inkasso เป็นใบแจ้งหนี้ที่อันตรายมากนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะได้ใบนี้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทางบริษัทเขาจะยังไงอ่ะเขาจะส่งมอบนะคะ ส่งต่อคุณให้กับบริษัทตามหนี้ เป็นการสรุปยอดหนี้ของคุณนะคะ นั่นหมายความว่าเขาจะไม่มีการเจรจาหรือมีการประนอม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าใจดีนะคะ อย่างที่นิวเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ เมื่อได้ใบแจ้งหนี้ใบ påminnelse เหมือนกันเป็นการใบเตือนว่าเนี่ยคุณยังไม่ชำระยอดที่กำหนดของค่างวดเดือนนี้จากทางบริษัทโดยตรง ที่เราเป็นลูกค้าอยู่เราเป็นลูกหนี้อยู่เนาะพยายามติดต่อกับเขาพยายามคุยกับเขาพยายามประนอมหนี้กับเขาพยายามชำระนะคะ ถ้าเป็นไปได้ อย่าให้ปล่อยละเลยเลยเถิดจนถึงเข้าระบบ Inkasso นะคะ เพราะมันจะมีผลเพราะว่าบริษัท Inkasso เนี่ยเขาจะไม่เจรจาเลยคือเขาต้องการให้คุณ คือเขาไม่สนว่าคุณจะเจรจาคุณจะจ่ายเงิน ขอประนอมหนี้เขาไม่สนเพราะเขาได้เงินจากบริษัทที่เขา รับค่าจ้างมาแล้ว หน้าที่ของเขาคือส่งคุณตามหนี้คุณ แล้วก็รอวันกำหนด ถ้าคุณไม่ชำระในวันกำหนดเขาก็ส่งคุณเข้าระบบติดแบ็คลิสต์เลยนะคะ คือเขาจะไม่ค่อยแบบว่าใจดีค่ะ ตรงนี้ต้องระวังพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนใบนี้นะคะ ใบแจ้งหนี้แบบ Inkasso พยายามหลีกเลี่ยงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใจดีรีบชำระหรือไม่ถ้าเกิดไม่พร้อมยังไง รีบติดต่อกับทางบริษัทที่เราเป็น ยังไงอะ ลูกหนี้อยู่นะคะ เพื่อไม่ให้เครดิตเราเลยเถิดไปถึงจุดที่แบบว่าโดนยังไงยกเลิกสัญญาแล้วก็ต้องมาชำระ ยอดทั้งหมด รวมทั้งดอกเบี้ยเนาะตรงนี้ต้องระวังก็คือ Inkasso เนาะคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากเอาไว้นะเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวก็จะดูหาข้อมูลสาระดีๆ มาแบ่งปันเนาะสำหรับเพื่อนๆ คนไทยในต่างแดนที่ประเทศสวีเดนค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ